สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่สองเรื่องชีวิตและครอบครัวนะคะ ในส่วนของคาบนี้ก็จะมีเรื่องเพื่อนเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ ครอบครัวหมายถึงกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์กันทางการแต่งงานและทางสายเลือด ทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม เป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นคู่ชีวิตนะ ครอบครัวเป็นศูนย์กลางของความรักความผูกพันระหว่างสมาชิกในครอบครัว เป็นสังคมแรกที่หล่อหลอมเลี้ยงดูเราให้เจริญเติบโตเป็นคนดี นักเรียนควรที่จะเชื่อฟังพ่อแม่และผู้ปกครองที่ดูแลนักเรียนนะคะ และพ่อแม่ยังเป็นคนที่ต้องทำให้ครอบครัวมีความรักความอบอุ่น สมาชิกในครอบครัวหมายถึง บุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปประกอบด้วยพ่อแม่ลูกหรือพ่อกับลูกแม่กับลูก ปู่ย่ากับหลานยายกับหลาน แต่บางครอบครัวก็อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ก็จะมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายด้วย ซึ่งสมาชิกในครอบครัวเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยพ่อกับลูกและผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตของพ่อหรือแม่กับลูก และผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของแม่นะคะ นี่คือรูปตัวอย่างที่ครูเอามาให้นักเรียนดูนะ อันเนี้ยคือพ่อ ส่วนทางขวาคือแม่ และสองคนเนี้ยก็คือลูกของพ่อกับแม่ ในภาพเห็นไหม อ่า อันนี้ก็คือครอบครัวที่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวเล็ก เพราะว่ายังไม่มีปู่ย่าตายายเข้ามาเกี่ยวนะ ก็จะมีแค่พ่อกับแม่แล้วก็ลูกนะคะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว บทบาทหมายถึงการทำตามหน้าที่ที่กำหนดไว้ หน้าที่หมายถึงงานที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ เราจะมาดูหน้าที่พ่อกับแม่นะคะ พ่อมีหน้าที่เป็นพ่อของลูกๆและสามีของแม่ แม่มีหน้าที่เป็นแม่ของลูกๆและเป็นภรรยาของพ่อ ซึ่งพ่อและแม่เนี่ยมีหน้าที่ทำงานหารายได้ มาเลี้ยงดูลูกๆให้ได้เรียนหนังสือให้ความรักความอบอุ่นกับสมาชิกทุกคนในครอบครัว ทำให้ครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ แม่เนี่ยต้องคอยทำอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านเรือน ส่วนพ่อก็คือเป็นคนที่ทำงานแล้วก็เอาเงินมาส่งพวกเราเรียนนะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวก็จะมีอีกที่สำคัญคือพี่หรือน้อง ถ้าครอบครัวไหนไม่มีพี่หรือไม่มีน้องก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ฟังไว้ ก็คือบทบาทของพี่ก็คือ เป็นเพศไหนก็ได้พี่เราหรือว่าน้องเราเป็นเพศไหนก็ได้ แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่เป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่ พี่ก็ต้องดูแลน้อง น้องต้องเชื่อฟังและให้ความเคารพพี่ ซึ่งทั้งพี่และน้องต้องทำงานที่ได้รับมอบหมายจากครอบครัวด้วย เช่น พี่ดูแลน้อง แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นกับน้อง ส่วนน้องก็ต้องเชื่อฟังพี่แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ แล้วก็จะมี หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวก็คืออีกคนหนึ่งก็คือญาติ ญาติในครอบครัวอาจจะหมายถึงปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะ ก็คือบางบ้านอาจจะไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องญาติกันก็คือ ญาติเนี่ยคือผู้ที่ดูแลเรามีบทบาทเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราควรให้ความเคารพ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพวกเขานะ เพราะว่าบุคคลเหล่านี้มีหน้าที่ดูแลลูกหลานและตัวเราให้เป็นคนดีของสังคม มีหน้าที่ดูแลเราแล้วก็พี่เราต่อจากพ่อแม่นะคะ เวลาพ่อแม่ไม่อยู่อะไรแบบนี้ เรามีหน้าที่ปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัวดังนี้ก็คือ หนึ่ง ช่วยทำงานบ้าน สอง เก็บของเล่นและของใช้ส่วนตัวให้เรียบร้อย สาม เชื่อฟังคำสั่งสอนและให้ความเคารพพ่อแม่ สี่ ช่วยพ่อแม่ประหยัดค่าใช้จ่าย คือของเล่นถ้ามันยังไม่เก่าก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะคะ เล่นอันที่มีไปก่อน เพราะว่าพ่อแม่มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ ห้า ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือตนเอง ก็คือการแต่งตัวการกินข้าวอะไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของเพื่อน นักเรียนเคยสังเกตกันไหมคะว่าในชีวิตแต่ละวันของนักเรียนนอกจากจะมีคนในครอบครัวแล้วยังมีเพื่อนที่คอยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับนักเรียน อย่างเช่น ชวนนักเรียนไปเล่น ชวนกินขนม พูดคุยตอนอยู่ในห้องตอนอยู่ในห้องเรียน แล้วก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะ ความหมายของเพื่อนคือผู้ที่ ชอบพอรักใคร่กันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น เพื่อนร่วมชั้นเรียนแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ ความสำคัญของเพื่อนก็คือ เป็นเพื่อนที่ทำให้เรามีความสนุกสนาน เป็นเพื่อนเล่น เพื่อนคุย การมีเพื่อนที่เราสามารถพูดคุยได้ เราสามารถเล่าเรื่องราวของเราและของเพื่อนแลกเปลี่ยนกันได้นะ ทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เพื่อนเป็นคนที่คอยปลอบใจเราเมื่อเราเสียใจร้องไห้ และเป็นเพื่อนที่คอยแสดงความยินดีเมื่อเรามีความสุขนะคะ สี่ เป็นเพื่อนเรียนแบ่งปันสิ่งดีๆให้กัน ก็คือ อย่างถ้าเราไม่เข้าใจการบ้านวิชาไหน แต่เพื่อนเข้าใจเพื่อนก็จะสามารถบอกเราได้นะ แบบนี้ก็คือเพื่อนเรียนนะนักเรียน คำถามท้ายเรื่องเนี่ยก็คือนักเรียนยังไม่ต้องทำนะคะ เดี๋ยวครูจะมีใบงานแจกให้ ให้นักเรียนทำในใบงานให้เสร็จ แล้วก็นำมาส่งในวันที่นักเรียนมาโรงเรียนนะคะ ในส่วนของคาบนี้ครูขอจบการ เรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ